สวัสดีครับพวกเรามาจาก
ส้มตำบ้านป้านะครับ
นี่ตอนนี้พวกเรามีแผนที่จะไปทำอาหารด้วยกันครับ พวกเราจะทำส้มตำ นี่เดี๋ยวตอนนี้พวกเราจะไปหาซื้อของกันครับ ไปกันเลย
ตอนนี้พวกเราได้อยู่ตรงตลาดย่าโมหลังโรงเรียนมารีวิทยา ตอนนี้พวกเรามาซื้อของเพื่อทำส้มตำตอนนี้เราขาด วัตถุดิบหลายอย่าง ตอนนี้สิ่งที่เรามีก็คือปลาร้าน้ำปลา และก็น้ำตาล เราขาดมะเขือเทศพริก และก็อะไรวะ
กระเทียมกระเทียม
ถั่วฝักยาว
แล้วกระเทียมด้วย
เทียม และก็ มะเขือเทศเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ มะเขือเทศพริก ถั่วฝักยาวกระเทียม และอะไรวะ
มะนาว
มะนาว เราขาดมะเขือเทศ พริก มะนาว ถั่วฝักยาว และก็กระเทียม เราขาดทั้งหมด5อย่างไม่รู้ว่าผมพูดเกินมาหรือเปล่านะ
ไม่เกินหรอกครับ5อย่างครบถ้วนเดี๋ยวพวกเราจะเริ่มเดินกันเลยนะครับไป
พวกเรามาจากกลุ่มส้มตำบ้านป้า
มึงอ่ะ
มึงอะ
สวัสดีครับ ผมอามเอง คือวันนี้พวกเราจะมาทำงานของนี้น่ะ ที่มีสั่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าสั่งอะไรอ่ะ แต่ก็ต้องทำนะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกัน แล้วก็จะกลับบ้าน
เราจะไปซื้ออะไรกัน
ก็ซื้อตามที่บอกไว้ไงจะไม่ได้เหรอ มะเขือเทศพริกแดงนะ
โอเค
แล้วก็ซื้อกระเทียมมะนาวด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้วเราจะเดินไปไหนอ่ะไตเติ้ล
โอ้มันก็ไม่เนียนเลยเพื่อน
ใช่ครับอันนี้มะนาวใช่ไหม ไตเติ้ลเอาแตงไหม
แตงเหรอก็ดีเหมือนกันนะเอาไปกินกับส้มตำ
แบบนี้ใส่ส้มตำถ้าอย่างนี้จะใส่ยำใส่ต้มยำ
เอาอันนี้ครับ เอาอันนี้ครับ ขอบคุณครับ
พี่ครับถั่วฝักยาว5 บาทกำหนึ่ง5 บาท
เออเอาแค่นี้ไหม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อะไรนะครับเป็นผักยาวเอ้ยไม่ใช่ผักกาดขาวแบบกับส้มตำแซ่บๆตอนนี้เราก็ซื้อของเรียบร้อย อย่างแรกคืออะไรครับคุณเนเติ้ล
ตัวฝักยาว
อย่างที่สองมันคืออะไร
แตงกวากระเทียมไม่มีเปลือกอันนี้ก็คืออะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศมะนาว
ลูกใหญ่มาก
อันนี้ก็คือพริกแดงสด ผักกาดขนมจีน
ก็เราซื้อมามีประมาณ1 2 3 4 5 6 7เอ้ย8นี่ด้วยนี่ด้วย เดี๋ยวเราไป ทำส้มตำกินกันเลยนะฮะ อะไรนะให้เขาดูอะไรนะ ให้เขาดูดวงอาทิตย์ใช่ไหม
5 minutes later.
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเตรียมของกันครับให้ดูสวย
ไม่ให้จะดูเผ็ดมาก
อันนี้หั่นมะนาวก่อนเลยนะครับ เราจะใส่พริกกี่เม็ดครับคุณไตเติ้ล
ใช่ครับ เผ็ดน้อยสุดของบ้านผมคือ4 เม็ด
อุ้ย อันนั้นคือเผ็ดน้อยของคุณใช่ไหม
ใช่ คือเราพูดแล้วหรือยังว่าต้องเลือกยังไงต้องทำยังไง
ไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวคือแล้วแต่ตัวเองชอบเป็นอาหารที่ไม่มีตายตัวเหมือนพวกแบบผัดเปรี้ยวหวานหรือว่าต้มยำใช่ไหมต้มยำก็ต้องมีอยู่แล้วคือต้องสามรสนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราคือแล้วแต่เราแล้วแต่คนที่จะกินจะอะไรเงี้ยน้ำตาลนี่ก็แล้วแต่ว่าบางคนถ้าไม่จริงๆหลักๆก็ใช้น้ำตาลปี๊บหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้จะมีหวานอย่างเดียวหวานนำอย่างเดียว
ต่อไปเดี๋ยวเดียนจะอธิบายวัตถุดิบที่ใช้ในการตำส้มตำให้ฟังนะคะ
หนึ่งเลยคือมะละกอสองคือพริก
ต่อไปก็มะเขือเทศนะครับก็มะนาวทำให้เปรี้ยว
กระเทียม
กระเทียมครับ
เพิ่มให้กลิ่นหอมเลย
กระเทียมเนี่ยก็ใส่บางทีเพื่อว่ากลิ่นของกระเทียมนิดนึงไงส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกภาคกลางอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบกินกระเทียมนะ
ต่อไปก็น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำตาลแล้วก็
อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ
ไก่ย่าง
นะครับมีไก่ย่างครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะฮะครับ
เราแรกใส่กระเทียมก่อนครับสัก3 เม็ดเอาเม็ดน้อยก็พอเม็ดน้อยก็พอ แล้วก็ใส่พริกอ้าวทำเด็ดสิครับเด็ด ไป ตำพร้อมกับผงชูรสเลยก็ได้ ใส่หลายแสบหลายแสบหลายแสบน้อย
ใส่นิดนึง
พอแล้วนี้แล้ว พอ
สี
โอเคเดี๋ยวพอ
อันนี้ ถ้าตามแบบฉบับแม่บางคนก็จะใส่ มะละกอไปก่อนพวกนี้ตามแล้วก็ปรุงไปเลยอย่างเงี้ยแต่แม่จะปรุงน้ำก่อน
น้ำยังไง
น้ำส้มตำพอส้มตำลงไปมันจะได้ไม่ต้องมาชิมเราชิมน้ำได้รสกลมกล่อมที่เราชอบแล้วเราก็เอาส้มตำเข้าใจไหมลูกจะง่ายกว่า ถ้าเราปรุงไปตอนเอาส้มตำลงแล้วก็ค่อยมาปรุงทีหลังมัน อาจจะได้รสชาติที่เรา
ขอโทษด้วยนะครับมิดบาง footage ที่อัดไว้มันหายไปงื้อ
แม่ครับปกติเขาใส่ถั่วใช่ไหม
แม่ก็เห็นโคราชนี่แหละใส่
ถ้าเราเป็นคนอะไร
ก็คนอุบล อุบลไม่ค่อยใส่
แล้วทีมกันเลยเขาของส้มตำเนี่ยมาจากที่ไหน
ก็คนอีสานนี่แหละลูกแล้วแต่ว่าอีสานมากอีสานน้อย
อีสานมากสุดคือที่ไหนนะ
อีสานมากสุดก็คืออุบลนะลูกไม่ใส่
แม่เขาใส่นี่เลย
ใส่
5 minutes later.
ตอนนี้นะครับก็เราก็ทำอาหารกันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแค่ขั้นตอนเดียวก็คือการกินกันเลยครับ อร่อย ไตเติ้ลอร่อยไหม
ไม่ได้กิน
เป็นไงบ้างครับคุณไตเติ้ล
ส้มตำธรรมดา